ในปี 2021 นี้นะครับเราจะเลือกลงทุนอะไรดีในสถานการณ์แบบนี้ในภาวะการเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมีสินทรัพย์ทางเลือกอะไรให้เราลงทุนได้บ้างแต่ละตัวเนี่ยครับให้ผลตอบแทนยังไงบ้างนะครับและแบบไหนเหมาะกับเราเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผมวิน Guru Living นะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงคำถามยอดฮิตนะครับที่มีคนถามกันมาเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือในสถานการณ์แบบนี้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับเราจะเลือกลงทุนอะไรดีที่มันเหมาะกับตัวเราและมันมีการลงทุนแบบไหนให้เราเลือกบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยมีความตั้งใจที่จะอธิบายสินทรัพย์ทางเลือกแต่ละประเภทนะครับให้ทุกคนฟังนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับแต่อยากจะบอกถึงลักษณะของผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทพร้อมเล่าถึงความเสี่ยงให้ทุกคนฟังกันครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไปเลือกลงทุนกันได้อย่างถูกต้องนะครับเรื่องแรกครับสำหรับการลงทุนเนี่ยเราก็คงนึกถึงผลตอบแทนใช่ไหมครับผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ว่ากันไปนะครับถ้าเราไม่นึกถึงผลตอบแทนเราคงไม่ก้าวมาสู่โลกการลงทุนหรอกจริงไหมครับแต่นะครับมันมีคำคำหนึ่งนะสิครับที่มันจะมาคู่กับผลตอบแทนเสมอครับคำคำนั้นคือความเสี่ยงครับและที่สำคัญครับไอ้ความเสี่ยงเนี่ยครับมันมีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางเดียวกันกับผลตอบแทนด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นครับถ้าเรานะฮะอยากได้ผลตอบแทนที่มากเราก็จะมีความเสี่ยงมากนะครับหรือถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่น้อยๆหน่อยนะครับความเสี่ยงในสินทรัพย์นั้นมันก็จะน้อยตามนะครับดังนั้นเป็นเรื่องแรกที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ายิ่งคุณคาดหวังผลตอบแทนที่มากจากการลงทุนเท่าไหร่ครับคุณก็ต้อง take risk หรือความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นมันจะมีคำพูดเป็นสโลแกนประมาณว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรที่จะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำพูดแบบนี้ใช่ไหมครับมันเป็นคำเร็วๆเวลาเขาโฆษณาขึ้นมานะครับแต่จริงๆครับโดยส่วนตัวผมว่าสมการการลงทุนครับมันยังมีอีกหนึ่งตัวแปรนะที่ผมว่าเป็นตัวแปรสำคัญมากๆเลยที่จะช่วยลดความเสี่ยงและช่วยเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนให้เราด้วยครับนั่นก็คือคำว่าความรู้ครับถ้าตัวแปรของการลงทุนเนี่ยมีการเติมความรู้เข้าไปอะครับมันจะสามารถช่วยได้ทั้งลดความเสี่ยงครับและเพิ่มผลตอบแทนการลงทุนให้เราได้ด้วยนะฮะเพราะจริงๆแล้วครับการลงทุนทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ครับมันล้วนมีคนได้เงินและเสียเงินนะครับซึ่งคนที่ได้เงินไปครับก็จะเป็นกลุ่มนักลงทุนที่มีความรู้มีความเข้าใจมีทักษะสามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำจากสินทรัพย์เดียวกันนั่นเองนะครับและในขณะเดียวกันครับก็มีคนอีกบางกลุ่มครับเสียเงินแล้วเสียเงินอีกนะครับโดนโกงแล้วโดนโกงอีกนะครับดอยแล้วดอยอีกในสินทรัพย์เดียวกันนั่นเลยนะครับดังนั้นเห็นไหมครับว่าความรู้ความเข้าใจเนี่ยครับเป็นตัวช่วยนะครับอย่างดีมากๆที่เราจะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับลองคิดภาพตามนะครับว่าถ้าเราเอาเงินแสนหรือหลักหลายแสนหรือไปถึงล้านบาทนะครับเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เราไม่รู้จักที่เราไม่เข้าใจ ที่ใครสักคนบอกว่าเฮ้ยมันดีถ้าไม่เข้าตอนนี้ตกรถนะครับเราจะมีความเสี่ยงมากขนาดไหนถูกไหมความเสี่ยงเยอะมากๆและไอ้ผลตอบแทนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับดังนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเน้นย้ำเลยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับแต่เราทุกคนสามารถลดความเสี่ยงได้โดยการเพิ่มความรู้ของเราเข้าไปนะฮะทำไมต้องพูดร่ายยาวขนาดนี้นะครับไม่เข้าไปสู่เรื่องหลักสักทีนะฮะเพราะจริงๆความตั้งใจผมอะครับผมอยากจะปูพื้นเรื่องการลงทุนเรื่องการเงินที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโดยส่วนตัวผมมีความเชื่อแบบนี้นะจริงๆถ้าใครจะคิดไม่เหมือนกันอันนี้เราไม่ว่ากันนะแต่ส่วนตัวผมมีความเชื่อมาแบบนี้และสิ่งที่ทำให้ผมค่อยๆโตมาได้จนถึงวันนี้ครับผมทำในแบบที่ผมเชื่อมาก็เลยคิดว่ามันเป็นแนวทางที่ดีนะครับอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันให้ทุกคนฟังกันย้ำอีกทีนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปการแนะนำการลงทุนนะครับฟังได้ครับแล้วก็ไปพิจารณาไปหาข้อมูลเพิ่มกันต่อนะครับทีนี้น่าจะกระจ่างแล้วนะครับ mindset การลงทุนหรืออะไรที่เราต้องเข้าใจก่อนก้าวมาสู่โลกของการลงทุนนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยถ้าเรามีเงินแล้วเนี่ยสินทรัพย์ทางเลือกที่เราจะเอาเงินเราไปใส่ไว้นะครับเราไม่อยากจะเก็บเงินไว้ในกระปุกอย่างเงี้ยครับอย่างเดียวเนี่ยเราจะเอาเงินไปใส่ในสินทรัพย์อะไรได้บ้างเริ่มที่ประเภทแรกก่อนเลยครับประเภทแรกเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดแล้วนะครับและนะฮะได้ผลตอบแทนก็เกือบจะต่ำที่สุดด้วยนะครับนั่นก็คือเงินฝากครับไม่ว่าจะเป็นฝากออมทรัพย์หรือฝากประจำนะครับผลตอบแทนที่เราสามารถคาดหวังได้ณปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 0.5 ไปจนถึง 2% ต่อปีนะครับ2เนี่ยน้อยมากนะครับน้อยธนาคารมากๆถึงจะให้ถึง2นะประมาณ 0.5 ถึง1เนี่ยโอเคได้อยู่จริงๆครับผมอยากจะเน้นหนักเรื่องสินทรัพย์ตัวนี้มากที่สุดเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับสินทรัพย์ทั้งหมดนะฮะเพราะนะครับก่อนที่เราจะไปมองหาการลงทุนอะไรนะครับให้เงินมันงอกเงยอ่ะคำแรกครับที่ต้องกลับมาถามตัวเองเลยนะครับนั่นก็คือเฮ้ยวันนี้เรามีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินแล้วหรือยังหรือไอ้เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินที่เรามีอะครับมันเพียงพอแล้วหรือยังไอ้สินทรัพย์ตระกูลเงินฝากไม่ว่าจะเป็นฝากประจำฝากออมทรัพย์อะครับผมว่ามันเป็นแหล่งเก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินชั้นดีเยี่ยมเลยนะครับที่เงินต้นมันจะไม่หายและสภาพคล่องก็สูงด้วยสามารถถอนออกมาใช้งานได้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้นะครับดังนั้นสำคัญมากๆเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยครับเอาเร็วๆนะจำนวนที่เราควรมีณเวลานี้นะครับคือ 6 เท่าของรายจ่ายประจำครับไป list มาครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยฮะเรามีรายจ่ายประจำเท่าไหร่ครับค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าผ่อนบ้านอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ list มา พอ list ออกมาได้เรารู้แล้วว่าเช่นว่าเรามี fixed cost เดือนละประมาณ 10,000 บาทนะครับเงินก้อนแรกที่เราต้องเก็บให้ได้มาเก็บในเงินฝากเนี่ยแหละครับนั่นก็คือ 10,000 คูณ 6 คือ 60,000 บาทนะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับในยุคสมัยนี้ถ้าสมมุติใครครบ 6 เดือนแล้วนะผมก็อยากจะแนะนำให้เก็บต่อให้ครบ 1 ปีนะครับเพราะตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับไม่ได้อยากจะขู่ให้กลัวนะฮะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนก็คงจะเห็นภาพเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ได้เคยอธิบายนะครับเรื่องการเก็บเงินสำรองนะครับว่าเราจะไปเก็บเงินสำรองไว้ไหนได้บ้างเนี่ยไว้แล้วนะครับทำเป็นคลิปอย่างละเอียดเลยอยู่ในช่อง YouTube เนี่ยแหละครับถ้าใครอยากดูก็กดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเข้าไปดูคลิปนั้นต่อได้เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินสำรองการวางแผนเก็บเงินอะไรพวกนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์มากๆโอเคกลับมาเรื่องของเรานะครับถ้าเพิ่งมาฟังคลิปนี้แล้วมาดูว่าเฮ้ยวันนี้ยังไม่มีเงินสำรองนะครับส่วนตัวแนะนำนะ อย่าเพิ่งไปข้อถัดๆไปจากนี้นะครับให้กลับมาเก็บเงินสำรองวางแผนเก็บเงินสำรองให้ได้ก่อนนะครับให้มันครบถ้วนก่อนแล้วค่อยไปลงทุนต่อยอดนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับสินทรัพย์ประเภทที่2ครับคือสินทรัพย์กลุ่มตราสารหนี้ครับหรือกองทุนตราสารหนี้พวกตราสารหนี้เนี่ยก็คือพวกกลุ่มพันธบัตรรัฐบาลนะครับผลตอบแทนก็จะไม่สูงมากแล้วก็จะเป็นพวกหุ้นกู้บริษัทเอกชนนะครับผลตอบแทนที่เราสามารถคาดหวังได้จากกลุ่มตราสารหนี้หรือกองทุนตราสารหนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 3-4% เอาแค่นี้พอบางกลุ่มอาจจะวิ่งได้ถึง 5 แต่ผมเอาแค่นี้เอาประมาณ 3-4% พอนะครับคือผมขออนุญาตอธิบายเร็วๆอย่างนี้นะครับว่าตราสารหนี้ครับมันเป็นตราสารทางการเงินประเภทหนึ่งครับที่ผู้ออกนะครับผู้ออกเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งรัฐบาลนะครับถ้ารัฐบาลออกเขาจะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลถ้าเป็นบริษัทเอกชนออกครับเขาจะเรียกว่าหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้ไม่ใช่หุ้นนะครับหุ้นกู้คือตราสารหนี้นะคือเป็นเอกสารทางการเงินหรือเป็นสินทรัพย์ทางการเงินรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งถ้าสมมุติเราซื้อตราสารหนี้ไปเนี่ยเราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะคนที่ออกไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือบริษัทเอกชนเนี่ยครับเขาจะเป็นลูกหนี้คือเขาขายออกไปเพื่อจะยืมเงินเราว่างั้นนะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะครับให้เข้าใจคอนเซปต์ก่อนนะถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ไปศึกษาเพิ่มเติมใน Google เอานะครับสินทรัพย์ประเภทนี้ครับก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบความเสี่ยงนะครับคือไม่ชอบการผันผวนของตลาดหุ้นยิ่งตลาดคริปโตตลาดทองคำยิ่งแล้วใหญ่นะฮะไม่ชอบความเสี่ยงอยากได้ผลตอบแทนที่แน่ๆนะครับยังไงก็ได้ชัวร์ๆผมว่าสินทรัพย์กลุ่มนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับซึ่งสมัยนี้นะฮะเราสามารถซื้อขายตราสารหนี้กันได้ง่ายขึ้นนะครับโดยทำการซื้อขายผ่านกองทุนรวมนะครับก็จะมีกองทุนรวมตราสารหนี้กองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลนะครับมีเยอะมากๆมีหลายธนาคารมากๆนะครับลองไปศึกษากันต่อได้นะฮะซึ่งตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราครับเพิ่มสภาพคล่องซื้อง่ายขายคล่องทำธุรกรรมง่ายๆนะครับทำผ่าน mobile application ได้หลายธนาคารแล้วนะฮะก็ลองไปดูกันนะครับอันนี้คือกลุ่มพวกตราสารหนี้นะครับสินทรัพย์ทางเลือกตัวที่3ครับเป็นพวกกลุ่มกองทุนรวมดัชนีนะครับกองทุนรวมดัชนีเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือกองทุนรวมหุ้นในประเทศเราเนี่ยครับคือกองทุนเนี่ยนะครับเขาจะไปซื้อหุ้นชั้นนำ50ตัวแรกหรือ100ตัวแรกหรือในหมวดหมู่อุตสาหกรรมหุ้นนั้นๆนะครับมาสักชุดนึงเนี่ยแล้วมาถัวเฉลี่ยให้มันหลายๆตัวนะครับคือการถือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นความเสี่ยงถูกไหมดังนั้นเขาก็เลยซื้อ50ตัวแรกที่มันใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับมารวมกันไว้ในกองกองเดียวครับดังนั้นครับผลตอบแทนที่เราจะสามารถคาดหวังได้จากกองทุนรวมดัชนีพวกนี้นะครับนั่นก็คือมันจะเติบโตเท่ากับตลาดหุ้นไทยเลยนะครับปีนี้ตลาดหุ้นไทยโตกี่เปอร์เซ็นต์ไอกองทุนที่เราถือมันก็โตเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ครับดังนั้นนะครับถ้าดูจากค่าเฉลี่ย long term ที่ผ่านมาครับผลตอบแทนการลงทุนหุ้นทั้งตลาดนะครับเติบโตประมาณปีละ 7% นะครับดังนั้นผลตอบแทนการลงทุนที่พอจะคาดหวังได้จากกองทุนรวมดัชนีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 7% ต่อปีนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับคนที่ อยากจะกระจายความเสี่ยงนะครับไม่อยากจะเอาเงินไปเดิมพันกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็เลยซื้อกวาดแบบนี้ไปเลยนะครับผ่านกองทุนรวมดัชนี สินทรัพย์ต่อมาครับเป็นกลุ่มพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือพวกการลงทุนในบ้านคอนโดทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อะครับมันจะแบ่งได้เป็น 2 part ใหญ่ๆนะครับ part แรกครับคือการลงทุนเพื่อการเก็งกำไรครับคือการซื้อถูกขายแพง หรือซื้อบ้านเก่ามา renovate แล้วขายเอากำไรส่วนต่าง อันนี้ครับคือการซื้อมาขายไปนะครับการลงทุนแบบที่2ครับเป็นการลงทุนที่เรียกว่าการลงทุนเพื่อกระแสเงินสดครับหรือปล่อยเช่า เช่ารายวัน เช่ารายเดือน เช่ารายปีก็ว่ากันไปนะครับซึ่งสำหรับพวกแรกนะครับการเก็งกำไรเนี่ยผมต้องบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยมันสามารถทำได้เยอะมากนะ 50-100% สามารถเป็นไปได้นะครับแต่นะครับมันต้องอาศัยหลายปัจจัยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือเงินลงทุนนะครับแล้วก็พวกสายป่านนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราทำเราซื้อมา flip ขายแล้วมันยังขายไม่ได้ เราต้องสำรองเงินมากขนาดไหน เรามีเงินพอที่จะเลี้ยงหรือจ่ายดอกเบี้ยมันได้นานขนาดไหนอ่ะตรงนี้เราขอไม่อนุญาตลง detail แล้วกัน เพราะมันค่อนข้างมีความเสี่ยงเยอะนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวนะ ผมก็ไม่ใช่นักลงทุนอสังหากลุ่มเก็งกำไรเหมือนกันนะครับอ่ะมา part ที่ 2 อันนี้ผมจะถนัดหน่อยแล้วนะครับ part ที่2นะครับจะเป็นกลุ่มปล่อยเช่า การปล่อยเช่าครับนั่นก็คือการคาดหวังผลตอบแทนการลงทุนจากการปล่อยเช่า ซึ่งสำหรับผลตอบแทนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบปล่อยเช่านะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 7% ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่า 7 เราก็คงไม่ลงทุนเนาะ 7% ขึ้นไปนะครับถึง 10 หรือบางเคสอาจจะถึง 20% ต่อปีแบบนี้ก็มีนะครับต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพทรัพย์นั้นๆนะครับแล้วก็ location ด้วยนะฮะหลายปัจจัยประกอบกันนะครับหรือถ้าเกิดใครจะมองว่าโหอสังหาริมทรัพย์น่าจะต้องใช้เงินทุนเยอะหรือวันนี้เครดิตไม่ดีไม่สามารถไปกู้ลงทุนได้นะครับแต่ก็ยังมีความสนใจอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่ดีนะครับก็ต้องบอกว่าเขาก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ชื่อว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถลงทุนอสังหาผ่านกองต่างๆ เหล่านี้ได้ ซึ่งก็มีหลายธนาคารนะครับออก Product พวกนี้ออกมานะถ้าใครสนใจครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนอสังหาได้เหมือนกันนะครับสินทรัพย์การลงทุนตัวต่อมาครับคือกลุ่มพวกหุ้นไทยหุ้นในประเทศนะครับผลตอบแทนที่คาดหวังได้ครับก็ตั้งแต่ 8% ไปจนถึง 12 15 หรือแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่หุ้นรายตัวนั้นๆเลยนะครับจริงๆเนี่ยลักษณะการลงทุนน่ะเหมือนกับอสังหาเมื่อกี้เลยนะคือจะมี 2 กลุ่มครับคือกลุ่มนักลงทุนที่เป็นการเก็งกำไรนะครับหรือพวก trader นะครับนักค้าหุ้นว่างั้นนะฮะกับ2ครับคือกลุ่ม VI หรือ Value Investor นะครับคือกลุ่มที่ลงทุนเพื่อคาดหวังเงินปันผลนะครับ คนกลุ่มแรกครับก็จะทำการซื้อขายหุ้นซื้อถูกขายแพงกินกำไรส่วนต่างนะครับผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยกลับมาเรื่องเดิมว่าขึ้นอยู่กับความสามารถนะอันนี้ไม่ได้ fix ตายตัวแล้วนะครับเพราะถ้าคุณมีความสามารถมากสามารถจับจังหวะโอกาสได้ดีนะครับรู้เทรนด์นะฮะผลตอบแทนเนี่ยสามารถทำได้สูงหลาย 10% ต่อปีนะครับหรือเผลอๆก็ไปเยอะๆมากๆเลยก็ได้แล้วแต่คนตรงนี้ผมขอละไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความโลภในหัวใจแต่สำหรับกลุ่มที่2ครับกลุ่มนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับและส่วนตัวผมก็เป็นนักลงทุนกลุ่มนี้นะฮะก็คือกลุ่มที่ลงทุน ในหุ้นเพื่อรับเงินปันผลนะครับได้ผลตอบแทนเป็นเงินปันผล หรือที่เรียกว่า VI Value Investor นั่นแหละครับนักลงทุนประเภทนี้ครับจะคัดเลือกนะครับใช้เวลาในการหาบริษัทที่ดีนะครับและมีแนวโน้มจะเจริญเติบโตกำไรเติบโตต่อเนื่อง และไปซื้อหุ้นในบริษัทนั้นในราคาที่คุ้มค่ามานะครับและถือครองมันครับจนราคามันเติบโตก็กินปันผล ระหว่างทางกินปันผลไปเรื่อยๆได้ผลตอบแทนไปเรื่อยๆเนี่ยครับไอ้ผลตอบแทนที่สามารถคาดหวังได้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า 8% ไปจนถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับก็จะมาจากการที่ราคาหุ้นเติบโตพร้อมกับเราได้ปันผลแบบนี้แหละนะครับการลงทุนสูตรนี้นะครับก็อาศัยความรู้ความเข้าใจเหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่ว่าใครจะมางงๆแล้วทำได้นะฮะดังนั้นนะครับสำหรับใครที่ฟังการลงทุนหุ้นนะครับแบบ VI Value Investor แล้วนะครับรู้สึกสนใจอยากจะไปศึกษาต่อเนี่ยในคลิปนี้ครับผมก็มีครูของผมมาแนะนำนะครับอันนี้สามารถไปเรียนได้ฟรีใน YouTube นะครับคนแรกนะครับคืออาจารย์กวีนะครับไปที่ V Academy นะครับ YouTube Channel ของอาจารย์กวีนะอาจารย์กวีสอนละเอียดมากๆนะครับแกก็เป็น VI นะฮะแนวหน้าของประเทศอยู่แล้วนะครับหลายคนอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาแกด้วยนะครับเนาะ อันนี้สอนละเอียดลงลึก in detail มากๆนะครับลองไปเรียนกันฟรีฟรีหมดเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคนที่2ครับคือพี่หนุ่ม The Money Coach นะครับพี่หนุ่มเขาจะมีสอนนะครับซีรีส์การเงินการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในหุ้นเนี่ยฮะไว้เป็นซีรีส์เลยนะครับซึ่งคลิปนี้มันน่าจะเป็นคลิปหลายปีที่แล้วแล้วล่ะแต่ผมว่าแก่นของมันหลักการของมันยังใช้ได้ดีมากๆนะครับซึ่งผมก็เรียนในซีรีส์นี้ครบถ้วนเลยนะครับกับพี่หนุ่มเนี่ยแหละฮะก็ดีมากๆและคนที่3คนสุดท้ายนะครับก็คือพี่ A Academy นะครับอันนี้ก็ของดีมากๆเหมือนกันนะครับพี่ A เนี่ยทำการลงทุนในซีรีส์หุ้นไว้เป็นซีรีส์ใหญ่ๆ30ตอนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนละ30กว่านาทีอะฮะดูกันตาแฉะเลยนะฮะ เอาเป็นว่านะครับถ้าใครสนใจอยากจะเริ่มต้นลงทุนในหุ้นนะครับโดยเฉพาะหุ้นแบบ VI นะ3ท่านนี้นะครับอาจารย์กวีพี่หนุ่มมันนี่โค้ชนะครับแล้วก็พี่ A Academy ดูแค่3ช่องนี้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับคุณจะกลายเป็นนักลงทุนที่เก่งประมาณนึงเลยอ่ะคุณจะมีความรู้ที่โหดมากๆครับนะฮะก็ลองไปศึกษาต่อกันดูนะครับรับประกันได้เลยนะฮะว่าดีมากๆนะครับและสินทรัพย์ประเภทสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มสินทรัพย์ทางเลือกครับผมขออนุญาตพูดรวมๆเลยแล้วกันนะฮะก็อย่างเช่นพวกทองคำค่าเงิน Forex นะครับน้ำมันรวมถึงสกุลเงินดิจิตอลพวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆเหล่านี้นะครับ ทำไมผมถึงขมวดรวมกันในสินทรัพย์ทางเลือกพวกนี้ครับเพราะโดยส่วนตัวผมมีความเชื่อว่าสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆเหล่านี้ครับต้องอาศัยทักษะต้องอาศัยความรู้ที่เข้มข้นมากๆเพราะตลาดของมันนะครับค่อนข้างมีความผันผวนสูงมากนะครับแล้วก็ทิศทางไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับบางทีตลาดขึ้นก็เพราะใครบางคนทวิตออกมา <laughs> ทวิตเตอร์นะครับทวิตอะไรบางอย่างออกมาโอ้โหราคาปู๊ดเลยหรืออีกวันหนึ่งราคาก็ร่วงพลูดเลยจากการทวิตเดียวกันนั่นแหละครับดังนั้นตลาดมีความผันผวนมากนะครับผมเลยไม่อยากจะเอาผลตอบแทนนะครับมาเป็นตัวล่อเพราะถ้าจะพูดเรื่องผลตอบแทนที่มีคนทำได้ครับหลักหลาย 10% ต่อเดือนหรือ 100% ต่อปีเนี่ยมันมีให้เห็นนะครับ แต่ในสินทรัพย์เดียวกันนั่นเองครับมันก็มีคนเจ๊งเละเทะระเนระนาดล้างพอร์ตเหมือนกัน ดังนั้นก็ให้เป็นสินทรัพย์ทางเลือกแล้วกันนะครับลองไปศึกษาต่อนะว่าเฮ้ยทองคำเขาลงทุนกันยังไงเฮ้ย Forex เขาลงทุนกันยังไงเฮ้ยคริปโตเขาลงทุนกันยังไงนะครับลองไปศึกษาต่อดู ซึ่งก็ต้องบอกยอมรับกันตรงๆนะครับว่าผมก็ไม่ใช่เซียนอะไรพวกสินทรัพย์ทางเลือกนี้เลยนะครับเผลอๆก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ด้วยในหลายๆสินทรัพย์นะฮะก็เลยขออนุญาตเล่าแค่นี้นะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่สนใจในการลงทุนสินทรัพย์ทางเลือกพวกนี้นะครับและนี่นะครับก็เป็นสินทรัพย์ทางเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจว่าเฮ้ยในปีนี้ฉันจะลงทุนอะไรดีแบบไหนเหมาะกับฉันนะครับ ดังนั้นครับกลับมาเรื่องเดิมนะการที่เรามองเรื่องผลตอบแทนทุกครั้งครับอย่าลืมความเสี่ยงด้วยนะอย่าลืมพิจารณาเรื่องความเสี่ยงด้วยเราอยากลงทุนหุ้นแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าหุ้นมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะครับเราอยากลงทุนกองทุนรวมเราก็ต้องไม่ลืมว่ากองทุนรวมมีความเสี่ยงอะไรเราอยากลงทุนทองคำต้องไม่ลืมว่าทองคำมีความเสี่ยงอะไรเมื่อใดก็ตามที่คิดถึงผลตอบแทนครับให้มันตามด้วยความเสี่ยงมาด้วยเสมอนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับว่า high risk high return นะครับยิ่งคุณอยากได้ผลตอบแทนเยอะคุณก็ต้องเสี่ยงเยอะมากขึ้นเท่านั้นแต่สำหรับผมครับมันมีอีกคำหนึ่งนะกลับมาเรื่องเดิมเลยครับ high understanding high return นะครับยิ่งคุณศึกษานะครับยิ่งคุณรู้จักคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณเอาเงินไปลงนะครับสิ่งที่คุณจะลงทุนเนี่ยคุณยิ่งมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นเท่านั้นนะครับไม่มีนักลงทุนคนไหนหรอกนะครับที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำจากในสิ่งที่เขาไม่รู้จักที่เขาไม่เข้าใจนะครับก็หวังว่าจะได้เป็นไอเดียกันนะครับสำหรับคนที่กำลังสงสัยอยู่ว่าปีนี้จะลงทุนอะไรดีนะครับบางคนอาจจะผิดหวังนะครับที่ฟังมาตั้งนานผมก็ไม่ฟันธงให้สักทีนะว่าเฮ้ยเราควรจะลงทุนอะไรดีคือย้ำอีกทีนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังกันใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าสไตล์ผมนะจะไม่ใช่สไตล์ฟันธงอยู่แล้วว่าคุณควรจะไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ครับผมอยากให้คุณคิดเองนะครับเรื่องการลงทุนเรื่องการเงินอ่ะมันเป็นเรื่องที่ personality มากๆเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆอะครับเราอย่าไปฟังใครเงินที่เราหามาอย่างยากลำบากครับเราต้องตัดสินใจเองนะครับเราฟังเขาได้ครับแต่เราต้องคิดตัดสินใจกลับมารีติ้งอีกทีและสุดท้ายวิเคราะห์แล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นการตัดสินใจของเราครับเรื่องเงินอย่าไว้ใจใครนะครับคิดเองตัดสินใจเองนะครับและจะไม่เกิดปัญหาทางการเงินอย่างแน่นอนนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในคลิปหน้านะครับผมจะเอาเรื่องราวทางการเงินอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ